สวัสดีครับผม วันนี้มาดูหน้างานเสี่ยโบ๊ทจักหน่อยครับ เขาจะขุดไว้เฮ็ดหยังวะเจ๊ โอ้เขาเจ้าขุดไว้เลี้ยงกุ้งครับ งานคิวครับงานคิว คิว งานขุดเป็นคิวนะครับคิวละยี่สิบห้าบาทครับ บ่ฮู้ว่าถูกหรือแพงนะครับแต่ว่าก็ ถือว่าราคาดีอยู่นะดีกว่าทางบ้านข่อยนะก็สิว่า อ่างานหลวงครับผมเคยไปเล่นงานหลวงนะครับ คิวยี่สิบบาทหรือสิบเก้าบาทก็บ่จักบุ ทั้งรถไถทั้งรถดำนะครับทั้งแมคโครนะครับ สิบแปดสิบเก้าบาทพี่น้อง อันนี้คิวละยี่สิบห้าบาทครับแมคโครเดี่ยวนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ว่าโอเคเลย ยี่สิบห้าบาท งานแมคโครเดี่ยว นี่เพิ่นฝังท่อครับ เออฝังท่อเพิ่น นี่ติดปีกมาหนึ่งข้าง ติดปีกมาหนึ่งข้างก็ รับหน้าที่กัปตันโดยจานก๊อฟครับ ขุดอยู่นี่เมื่อวานครับขุดเมื่อวาน กี่บ่อหนึ่งสองสามสี่คลองด้วย สี่บ่อกับอีกคลองอีกอันหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ แล้วจ่อย ติดปีกมาเพื่อปาดนะทุกคนนี่ เพื่อจะขุดเลี้ยงกุ้งครับ คิวยี่สิบห้าบาท แล้วเราวะครับก็ เลี้ยงกุ้งป่ะครับ
จักสิเป็นหยัง
<laughs> เช็คที่เป็นอันไหนวะดิ
เออคิดว่าไปสั่นละ
เออคิดว่า
ครับ ว่าเรื่องกุ้ง
อาจจะเป็นปลาหรือจะเป็นกุ้งครับแต่ว่าการขุดบ่อเลี้ยงปลานี่เขาบ่ขุดลึกหรอกครับนี่เขาจะขุดซ้ำนี่แหละ ขอแค่มีน้ำตลอดนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเขาไม่ขุดบ่อลึกนะครับ เก็บงานแล้วครับ ใส่ปีกขุดเลยฮะ จะได้ไวครับงานแมคโครเดียวก็ต้องใส่ปีกจริงๆแหละครับในไวครับ บ่ต้องไปเก่าขางง่ายให้มันยากมันโดนเสียเวลานะครับ มันบ่แม่นตักดินใส่ดำเนาะ ถ้างานเดียวจังซี่ใส่ปีกเลยครับปาดจวดจวดจวดเอาคราวเดียวแล้วนะครับง่าย โอ้แต่งขอบให้พร้อมวะ อยู่บ้านนะครับผมเคยไปเล่นงานหลวงนะครับโอ้ยพอ สิบเก้าบาทยี่สิบบาทนี่รถดำรถไถ รถแมคโครครับหารสามพี่น้องจังบักสัง อยู่นี่ยี่สิบห้าบาทแมคโครเดียวครับโอ้ เฮ็ดดีแฮง นี่ก็พอเฮ็ดอยู่ครับงานชั่วโมงงานคิวนะครับอันนี้จะคิวกับบ่ฮู้จักนำเพิ่นนะครับ แต่ว่าถ้าใส่รถแมคโครใส่รถดำถ้อยนะครับก็สิอีกอีกราคาหนึ่งนะครับ โอ้นี่มีสระเก่าผมไหม นี่ก็แต่งขอบสระไว้ครับ โอ้เขาไปดึงตลับเมตรวัดยังวัดคิวดินบ่ เสียโบดน่าจะไปยังวัดคิวดินนะครับ ตรงนี้เป็นสระเก่าหรือเปล่า กันบ่ มีน้ำนิดหน่อย ผม ผมบ่ฮู้นะครับว่าที่อื่น ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาขุดอ่าคิวเท่าไหร่นะครับผมก็บ่ฮู้ว่าอยู่ทางอื่นเพิ่นขุดคิวจักบาทเนาะครับเนาะ อาจสิถูกกว่านี้หรืออาจสิแพงกว่านี้ผมก็บ่ฮู้นะครับแต่ว่าผมว่ามันมันมันก็แพงกว่าบ้านผมอะ แถวบ้านผมมันแค่ อ่า ประมาณยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบสองอย่างแพงนะครับ หรือได้บ่บุซุมื้อนี่บ่น่าจะได้หรอกมั้ง แถวนี้เสี่ยโบ๊ทบอกว่าเฮ็ดงานแม่แม่แมคโครเดียวนะครับยี่สิบห้านะครับ แมคโครเดียวยี่สิบห้า ขุดบ่อเลี้ยงกุ้ง อู้ห้อยง่วยยางไหม ห้อยง่วยยางปานนี้เฮาสิย่างไปได้บ่เฮาก็บ่ไปเฮาก็ไปทางเก่าเนาะ รู้จักความอยู่ไหม เดี๋ยวไปดูการทำงานของเขาหน่อย แกขุดแล้วล่ะครับเฮาคาแต่ฝอยอยู่เฮาเลย บ่ได้มาเบิ่งตอนเพิ่นขุดนะครับ <laughs> ทางอื่น ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วแต่พื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ อู้แต่งขอบสระใหม่วะ แต่งคู่ใหม่ เขาห่มน้ำแน่นอนเลย สูงหมดวะ แต่งไหมครับ หนึ่งสามห้าสี่ครับ สองสามปีแล้วพี่น้องคันนี้ ยัง <laughs> โอ้ยอย่ามาฮ้อนโดย คนขับแมคโครบอกว่าฮ้อนครับ <laughs> แอร์มันเย็นนะครับ แต่ว่าฟิล์มมันฟิล์มมันจางครับ ฟิล์มมันจางแล้ว ต้องติดฟิล์มใหม่ครับ ต้องติดฟิล์มให้ใหม่ถึงจะเย็น เพิ่นสิเอาดินไปใส่คูทางพู้นให้มันสูงคือกันซั้นบ่ เอางัวสิไปติดลมเด้อข้อยย่างมาหั้นเห็นแต่รอยงัวน่ะ เอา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  ไปแล้วครับเจ้าของไปไล่แล้ว งานขุดบ่อเลี้ยงกุ้งครับ ตั้งแต่หลังปีใหม่มาก็ลุยมาตลอดนะครับเนี่ย ลงงานตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรานะครับ วันที่หนึ่งก็จวดเลยครับนี่เฮ็ดตั้งแต่วันที่หนึ่งมาก็บ่ได้หยุดเลย หยุด อ่า สามสิบ สามเอ็ดนะครับ เอาโอเคครับผมก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งงาน ม้างต้นยาง เพื่อที่จะลงดินอีกนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ